แฟนคลับทั้งไทยเทศกรี๊ดสนั่นไอจีหลังหนุ่มคนนี้แต่งตัวโคตรชิล และไม่ว่าจะทำอะไรหรือขยับตัวไปทางไหนก็ดูจะมีแฟนคลับคอยให้การติดตามและคอยให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆเลยค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิอย่างล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตัวเองในลุคอยู่บ้านชิลๆใส่เสื้อบอลกางเกงขาสั้นและสวมใส่รองเท้าแตะเป็นลุคที่หาชมยากเพราะปกติแล้วจะเห็นหนุ่มกลัฟนั้นใส่ชุดออกงานเสียมากกว่าโพสต์นี้บอกเลยว่ายอดกดไลค์และคอมเมนต์ถล่มทลายเลยล่ะค่ะสำหรับกลัฟเริ่มต้นมีผลงานการแสดงเรื่องแรกในละครสิงห์เลือดมังกรเลือดมังกรตอนสิงห์ในบทของทรงกลดหรือทีตอนวัยหนุ่มทางช่องสามและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นจากการได้รับบทนำในซีรีส์เรื่อง TharnType The Series เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆทางช่องวันสามสิบเอ็ดในบทของไทป์ทีวัฒน์นั่นเอง